อนแล้วนะ
ทำไม
บอกปาล์มมึงต่อย
ทำไมต้องต้องเสียมาเพชรเพราะอะไร
ไม่รู้เขา
แล้วดูชกง่ายเหรอ
ทำไมอยากจะเอาดูเดือดอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่เสียมาเพชรเขาใหญ่ว่าเอาต่อยทิศธรรมดาร้อยสี่สิบ
เออปาล์ม
สี่อ่ะ
ต่อยได้ต่อยได้อะ
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนเนี้ย น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ผมยังไม่มีรายการอ่ะผมซ้อมกับแกมาประมาณเดือนเดือนหนึ่งแกบอกปาล์มมึงชกได้ แล้วก็บอกแล้วผมถามว่า ถามว่าชกกับใครเขาบอกเสมาเพชร
ร้อยสี่เจ็ดปาล์มไหวป่ะ
สี่เจ็ดใหญ่ไป
ไหว ตอนเนี้ยผมปล่อยปล่อยแค่ร้อยสี่แปดแล้ว
ปล่อยปล่อยอะนะ
ต่อยสัก
อย่างนี้ก็ต่อยประมาณ
ร้อยสี่สิบดีกว่าสี่สิบเออ
สี่สิบ ประมาณนั้นนะ
เออสี่สิบเจ็ดสี่สอง ต่อยได้กลับมาเนี่ย
กุหลาบดำ
เนี่ยมึงบอก
กุหลาบดำเลยวะเนี่ย
มึงบอกว่าต่อยช่องแปดก่อนไหม
ได้ดิครับ
มึงบอกพี่เดียขึ้นช่องแปดก่อนสักไฟ
ถ้าปาล์มไม่ถ้าปาล์มพร้อมก็เสนอไปเลย
เออแล้วแล้วสักพักต่อยช่องเจ็ดเลยได้
เดี๋ยวผมผมต่อยวันวันที่หนึ่งที่ลุมพินีสามสามยกก่อนครับ
อ๋อต่อยสามยกวันที่หนึ่ง
ครับ
ของ
โอโซเชียล
โมโซเชียล
เออนั่นแหละ
ต่อยกับใครฝรั่ง
ต่อยใครไม่รู้ครับ
พิกัดอะไรอะครับ
ครับ
พิกัดอะไรอะ
ร้อยสี่แปดครับ
ร้อยสี่แปด
เนี่ย ช่องเจ็ดได้เลยอ่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวเคลื่อนไหวก่อน
ตอนนี้น้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่
แล้วได้ไงต่อยนี้ก่อนไงต่อยสามยกก่อนไง
ร้อยสี่
ก็ร้อยสี่แปดร้อย
ร้อยสี่แปด
มะนาวกับ
ร้อยห้า
น้ำหนักที่
บุรีรัมย์นะครับ
สิบเนี่ย
คือเต็มเต็มร้อยสี่แปดร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าทำได้เท่าไหร่ร้อยสี่เอ็ดทำได้สี่สิบทำได้
สี่ได้
โอ้ย
ร้อยร้อยร้อยสี่ร้อยสี่สองได้
อย่างนี้ชุดนี้ได้หมดเลยกุหลาบดำเลยวะเนี่ย
มีใครบ้างกุหลาบดำ
กุหลาบดำชาโด
แล้วเสมาเพชรอะ
เสมาเพชรไม่อยู่ประมาณร้อยสี่ห้าสี่เจ็ด
ใหญ่
เนี่ยแต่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 พี่ชายผมเขาอยากให้เจอเสมาเพชรไม่รู้เขาเป็นอะไร
ร้อยสี่ห้าเสมาเพชรได้ไหมร้อยสี่ห้าเสมาเพชรได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย
ยาก
ได้
ไปเป็นเขาเจอที่เทวดาแล้วอ่ามีโปรแกรมแล้ว
ตอนที่เทวดาก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยาก
ปกรณ์ต่อยได้
หยุดหยุดซ่าหยุด